อีก 10 นาทีนะครับ วันนี้เราจะมีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ นะครับ เป็นตัวเลขระดับความสำคัญ 2 ดาวนะครับคำสั่งซื้อสินค้าคงทน นะครับ ซึ่งจะประกาศออกมาเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ ยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะครับ เป็นตัวเลขชนิดเดียวกันนะครับ ที่จะประกาศเวลา 2 ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีข่าวช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มครับ รายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับ จาก CB Consumer Confidence นะครับ ก็ทิ้งช่วงระยะเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่เรามาดูก่อนนะครับว่าช่วงเวลาอีก 9 นาทีนับต่อจากนี้เนี่ยตัวเลขจะออกมาและจะส่งผลกระทบต่อทองคำได้หรือไม่นะครับ ตัวเลขคาดการไว้นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยคำสั่งซื้อเนี่ยติดลบ 1.1% ครั้งนี้ครับตลาดคาดการไว้ว่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 0.3% กับ 0.4 ถ้าออกมาตามนี้นะครับ มีแนวโน้มอาจจะทำให้ทองคำนั้นมีโอกาสปรับตัวร่วงลงนะครับ ซึ่งตอนนี้ใน time frame 15 นาทีสั้นๆนะครับ มันไหล sideway อยู่ยังไม่ไปไหนมากครับ 30 นาทีก็ sideway นะครับ อยู่ในกรอบ 2747 นะครับ 2733 แล้วก็ใน time frame 1 ชั่วโมงก็ sideway นะครับ อยู่ในบริเวณกรอบเดียวกันกับ time frame 30 นาที ลงมานะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับที่ตัวเลขประกาศเนี่ยยังไม่หลุด 2730 ลงมานะครับ ก็พักตัวขึ้นและรอข่าววันนี้ข่าวแนวโน้มไปทางลงต่อนะครับ จุดนี้ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงได้ไม่ยาก ถ้าเกิดว่าข่าวออกมาแล้วดีนะครับ ขออย่างเดียวคือข่าวมาแรงหน่อยนะครับ เพราะข่าวมัน2ดาว ถ้าข่าวมาแรงมากเนี่ยนะครับ ก็จะมีแนวโน้มทำให้ทองคำนั้นเคลื่อนไหวได้ดีอยู่นะครับ เหมือนตัวเลขเมื่อวานนะครับ ส่วนขาขึ้นทองคำนะครับ ปัจจัยวันนี้เนี่ย ทางด้านสงครามหรือทางด้านนโยบายอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะซาลงทำให้ขาขึ้นมีแรงจำกัด ส่วนขาลงก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากนะครับ ก็มีแค่ล่องรอข่าวกับ ธนาคารกลางสหรัฐนะครับ สัปดาห์นี้เชื่อว่าหลายๆคนเชื่อว่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยไม่มีการลดนะครับ นั่นอาจจะเป็นทำให้ขาลงอาทิตย์นี้เนี่ยแข็งแกร่งกว่าขาขึ้นพอสมควรนะครับ ถ้าตัดปัจจัยหลายๆอย่างออกไปนะครับ ตลาดน่าจะโฟกัสไปที่ตัวเลขของการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ ซึ่งอาจจะทำให้แนวโน้มของดอลลาร์นั้นกลับมาฟื้นได้ ซึ่งตอนนี้มันฟื้นมาเรื่อยๆ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยร่วงลงมานะครับ เยอะมากๆ สัปดาห์นี้เปิดมาวันจันทร์อังคารเนี่ยก็ปรับตัวพักตัวขึ้น และตอนนี้เริ่มยืนเหนือ 107.857 แล้วนะครับ ลองรอดูว่าจะกลับไปทดสอบระดับ 108.936 ตอนไหน ทองคำยังไม่ถือว่าขึ้นครับ มันเป็นแค่พักตัวเนาะ เพราะนั้นใครติดเซลล์อะไรเนี่ยยังสบายใจได้จนกว่าที่จะข่าวจะประกาศว่าดีหรือแย่นะครับ ตอนนี้โซนที่จะเข้าไปโซน ขึ้นต่อ ถ้าจะขึ้นต่อต้องยืนเหนือบริเวณ 2753 ขึ้นไป ถึงจะกลับไปโซน 2753 2773 ถ้าลงนะครับ ก็จะกลับไปทดสอบ 2730 ก่อนนะครับ วันนี้อีกประมาณ 7 นาที ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ติดคู่ไหนอะไรยังไงสามารถถามได้นะครับ เป็นไงกันบ้างวันนี้มีเทรดมีอะไรผมติด sell เท่าไหร่ครับคุณเพชร 43เหรอ ตอนนี้ 45 โอเคประมาณ300จุดยังไม่ไปไหนนะครับ รอได้รอได้ ตำแหน่งตอนนี้ก็น่าเข้า sell เนาะเผื่อข่าวมาดี ผมยังมอง sell เป็นหลักเนาะผมยังมอง sell เป็นหลัก ผมกะว่าจะเข้าไว้สักหนึ่งแล้วกัน SL ประมาณ 2752 ขอลองหน่อย ผมจะเข้าไว้1ไม้แล้วกันก่อนข่าว SL ประมาณ 2752 นะครับ ใครติดตรงไหนนะครับตอนนี้ผมติดเป็นเพื่อนครับผมเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่า หลังจากวิเคราะห์เมื่อวานเนาะที่ผมมองว่ามันอาจจะมีโอกาสที่จะ ตัวเลขสินค้าคงทนเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่อาจจะออกมาดีก็ได้ นะครับมีการซื้อของใช้มากยิ่งขึ้นนะครับ งั้นผมเดิมพันฝั่งขาลงแล้วกันก่อนที่ถ้าจะออกมาแย่เนี่ยเดี๋ยวคือผมยังไม่ตัดหรอกถ้ามันยังไม่เลย SL เนี่ยเพราะว่ามันอาจจะติดแนวต้านบริเวณนี้ นะครับ กลุ่มโค้ชกีตาร์เรารักกันมากโอ้เป็นไงบ้างมาเล่าให้ผมฟังบ้างซิผมไม่ได้ถามเลยนะครับกลุ่มใครเป็นไงกันบ้างครับคุณก้องคุณก้องวันนี้เข้ามาใน ไลฟ์ Discord นะครับคุณก้องอย่าลืมกดขอร่วมกลุ่มของผมด้วยนะครับกดหรือยัง กดคำขอเข้าร่วมกลุ่ม mentor ของผมด้วยนะครับผมแท็กไปหลายรอบแล้วครับไม่เห็นคุณก้องเข้ามาเลยนะครับกดขอเข้ากลุ่มผมด้วยนะครับกดลิงก์เข้าไปข้างบนเลื่อนๆไปดูหน่อยนะครับมีลิงก์เชิญอยู่นะครับ จะได้เข้ากลุ่มนะฮะจะได้เข้ากลุ่มส่วนตัวนะครับคุณก้องเพราะว่าเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มหมดแล้วนะ ถ้าได้ยินนะครับ ถ้าไม่รู้วิธีถามได้นะครับ กลุ่มอื่นถ้าเข้ากลุ่มไปแล้วเนี่ยโค้ชให้ฝากให้ทักทายแนะนำตัวขอความร่วมมือทำด้วยนะครับกลุ่มผมทำกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแนะนำตัวกันเรียบร้อยหมดแล้วทำอะไรหมดแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปแนะนำตัวพูดคุยกันนะครับ กลุ่มคุณกีตาร์นี่มีใครบ้างอ่ะคุณเพชรแล้วใครอีกอ่ะรักกันมากอ่ะคุณเบียร์กับคุณเพชรใช่ไหม คุณมีนายังไม่อนุมัติเลยเหรอ เดี๋ยวคือต้องแท็กโค้ชมีนาแล้วนะครับ โค้ชมีนารับคุณนายเข้ากลุ่มด้วยแท็กไปบอกเขาได้นะครับอาจจะใส่ชื่อผิดอะไรไหมถ้ามันยังไม่ผิดเดี๋ยวคงเขารับอีกแล้วฮะ คุณนาย ในนี้มีใครอยู่กลุ่มโค้ชมีนา มีเข้ากันบ้างหรือยังโค้ชมีนามีคุณนาย คุณปู ได้เข้ากันบ้างหรือยังหรือมีแค่คุณนายคนเดียว คุณปูได้เข้าหรือยังครับ คุณปูคุณใครอีก ยังไม่เข้าเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ เดี๋ยวผมทักถามให้ ผมทักไปถามให้นะครับ คนก็รอเข้ากลุ่มอยู่นะฮะ อยากทักทายกันแย่แล้วครับ น่าจะมีคุณนายคุณปูยังไม่ได้เข้าค้นมีนานะครับ คุณพายมินนี่ออมเมมิกนะครับ ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม มีแผนเทมาแชร์ด้วยเยี่ยมฮะ เยี่ยม เดี๋ยวเรามารอดูข่าวอีก3นาทีด้วยนะฮะ ขิงเลยนะฮะ กลุ่มโค้ชบูมเป็นไงบ้าง โค้ชบูมไหนขอเสียงฝั่งกลุ่มโค้ชบูมหน่อย โค้ชมีนาน่าจะยังไม่ได้รับหลายคนเข้านะครับ เพราะเขาน่าจะยังไม่รับใครเลยนะตอนนี้ โค้ชบูมอ่ะฝั่งโค้ชบูมมีใครบ้าง ไหนกดหนึ่งมาหน่อยซิมีการทักทายกันไปหรือยัง กลุ่มโค้ชบูมเป็นไงบ้างฮะ เล่าให้ฟังหน่อยครับ มีการพูดคุยกันบ้างหรือยัง คุณณภัทร ณัฐกิจ คุณลินขนุนภูมิ คุณมิวนะฮะ ทักทายกันเรียบร้อยแล้วเยี่ยมครับ คุณณัฐกิจ เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ กลุ่มโค้ชมีนาไม่ต้อง ตกใจนะ เขาเดี๋ยวได้รับกันเข้าทุกคนนะฮะ เดี๋ยวได้ทักทายกันแน่นอน มีแอบเซลด้วย โอ้โห ต้องไปสืบแล้วว่าเรื่องอะไรนะครับ ต้องไปสืบแล้ว <laughs> เดี๋ยวแฝงตัวเข้าไปสืบนะฮะ พอมีกลุ่มแล้วมีแอบนินทากันใช่ไหม เอาเรื่องจริงมาพูด <laughs> คนเรานะ พอกลายเป็นให้จับกลุ่มคุยกันเรื่องเทรดไปจับกลุ่มคุยนินทาซะงั้น แหม เดี๋ยวโดน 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 สีสันกลุ่มใช่ ดีแล้ว ผมไม่ได้ห้ามหรอกนะฮะ ดีแล้ว สีสันกลุ่มฮะ มีแซวกันข้ามกลุ่มไหม คนนี้ คนนี้คุยกันกับคนนี้อะไรเงี้ย มีคุยเรื่องเทรดทั้งวันอ่ะ เยี่ยมครับ เยี่ยม ดีแล้ว ข่าวจะมาแล้ว1นาที โอ้ย ผมเซลไว้จะรอดไหม กำลังขึ้นสวยๆเลยเนี่ย ขอหน่อย จริงๆ ดอลลาร์วันนี้ก็แข็งค่าอยู่นะ แต่ตอนนี้ร่วงลงเล็กน้อยนะ รอดูข่าวแล้วกัน 27 วิครับผมสำหรับตัวเลขที่จะประกาศในวันนี้คำสั่งซื้อสินค้าคงทน นะครับ Durable Good Orders มา ข่าวออกแล้วว่าไง โอ้เหมือนจะดีดขึ้นแฮะโอ้ข่าวมาแย่ครับ ขา sell เอาแล้ว แต่ว่ามีตัวเลขดีตัวหนึ่งอะ ตัวเลขเนี้ยดีแต่ดีกว่าแย่กว่าคาดการณ์ครับส่วนตัวเลขนี้ติดลบ 2.2 ขา sell น่าจะลำบากนิดนึง นะครับสำหรับตัวเลขที่ประกาศออกมาคำสั่งซื้อประเภทนอกกลาโหมไม่รวมสินค้าบางประเภท 0.5 คือน้อยลงไม่เกี่ยวกับ โอ้แต่คำสั่งซื้อสินค้าคงทนตัวนี้แย่ฮะ ครั้งที่มีการแก้ตัวเลขหรือเปล่าครั้งที่แล้วมันติดลบหนักกว่าเดิมแต่ก็ไม่เป็นผลดีสำหรับขาลงทองคำนะคือมองว่าน่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้มากกว่าครับสำหรับตัวเลขตัวนี้แต่ด้วยความที่มันเป็นข่าว2ดาวนะครับ ดอลลาร์ว่าไงดอลลาร์ยังนิ่งอยู่ ดอลลาร์ยังนิ่งอยู่ แต่ก็คือขา sell น่าจะลำบากนิดนึงครับ ขา sell ต้องรับหน้าลำบากฮะขา buy น่าจะได้เปรียบตอนนี้ครับ ผมกำลังมองดูว่ามันจะมีโอกาสย่อบ้างไหมเพราะตอนนี้มันเหมือนจะเข้าโซนแนวรับถ้าเกิดมันย่อมาเนี่ย น่าที่จะช้อน buy ต่อ เนี่ยตรงเนี้ย คืออาจจะต้องใครติด sell เนี่ยอาจจะต้องแก้ buy ไปก่อนแล้วไปหาปิดแถวประมาณ27ไม่เกิน60น่ะเพื่อที่จะแก้ไปก่อนหรือจะยอม cut sell เพื่อเข้า buy คืออาจจะต้องเล็งหาไม้แก้ buy พอใจไหมครับใจคนหนึ่งถ้าเกิดใครติด sell จริงๆอ่ะ คือถือ sell รอได้ อาจจะมีการแก้ buy เก็บกำไรไปก่อน นะครับประมาณนั้น เพราะข่าวออกมามันน่าจะชัดเจนอยู่แล้วว่ามันลงยากละ แล้วตัวเลขทั้ง2ตัวเนี่ยมันส่งผลกระทบแย่ทั้ง2ตัวเลยนะครับ คือจะให้โอกาสหน้า buy ได้เปรียบ คือตอนนี้ผมยังเล็งเข้าออเดอร์ ยังไม่ได้นะครับคือ ไม่มีจังหวะย่อให้เลยเนาะ ขอดู time frame สั้นๆหน่อย สัก5นาที5นาทีเนี่ยมัน โซน2746เนี่ยแหละที่น่าเข้าอ่ะ ถ้ามันย่อกลับมาได้นะ ดอลลาร์ อ่อนค่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่ายังย่อๆยังไปไม่สุดแต่พันธบัตรก็ร่วงลงนะฮะ ขอดูจังหวะก่อน โอ้ไม่ย่อเลย ถ้าผ่านสักประมาณ5นาทีแล้วไม่ย่อเลยเนี่ย อาจจะมีไปเลยเหมือนเมื่อวาน คือมันเป็นข่าวระดับ2ดาว มันย่อเยอะ ย่อยาก นะครับ คือเหมือนผลส่งผลกระทบแล้วก็เริ่มที่จะไหลไหลไหลไปละ เต็มแท่งเลยฮะ ไม่มีย่อเลย กะจะเข้าออเดอร์เพิ่มซะหน่อย คือตอนนี้ผมยังไม่ปิด sell พยายามรอมันย่อและหาจังหวะ buy เพราะว่า sell ผมตั้ง SL 52 ที่ติด sell อยู่นะฮะ ผมไม่ย่อเลย 49 แล้ว กี่นาทีละ ผ่านมา3นาทีละ อดทน อดทนนิดนึง สัก5นาทีเดี๋ยวรู้ แต่ถ้าใครไม่มีออเดอร์เนี่ย ผมก็บอกไว้ก่อนนะว่า ตอนนี้คือมันต้อง buy มันไม่ใช่ sell นะ แต่ผมเองติด sell เฉยๆนะ ใครเข้าใจกด9ให้ผมหน่อย แค่ผมหาจังหวะ buy อยู่ ไม่รู้จะ buy ตอนไหนดี เล็งอยู่ หาจังหวะอยู่ แต่ความเชื่อมั่นผู้บริโภควันนี้คือมันออกมาแล้ว คาดการไว้ดีด้วยแฮะ อาจจะผิดคาดก็ได้ โอ้2749แล้ว สูงสุดน่าจะไปได้ก่อนตัวเลขผู้ความเชื่อมั่นผู้บริโภคน่าจะ2755นะ ขอดูแท่งถัดไปก่อน เผื่อแท่งถัดไปแล้วย่อกลับมา เนี่ย ตอนประมาณปิดแท่ง5ทีเนี่ยแหละ ลงมาก่อน ลงมาก่อน ดอลลาร์ว่าไง ดอลลาร์ โอ้ ดอลลาร์ย่อแล้ว อ่ะ พันธบัตรดอลลาร์ย่อแล้ว ไม่อยากเข้า buy ตอนเต็มแท่งขนาดเนี้ย อ่ะเดี๋ยวรอดู5ทีเนี่ย แท่งเปลี่ยนละ ย่อไหวไหม ไม่ย่อเลย เปิดมาแท่งเขียวเลยฮะ สงสัยต้องหา จังหวะ buy แถวโซน 2747 48 แล้วมั้ง อ่ะ ดอลลาร์กลับมาอยู่นะเนี่ย แต่ทองคำพร้อมขึ้นว่ะ ทองคำพร้อมขึ้น มีแท่งแดงมาแล้วมีแท่งแดงมาแล้วลงมาหน่อยลงมาหน่อยย่อมาหน่อยย่อมาหน่อย ไม่อยากเข้าบนมาก คือตอนนี้มันพยายามยืนเหนือ ประมาณ 45 ถ้าจะกลับมา test เนี่ยมันก็ต้องกลับลงมาต่ำกว่า 45 คือก็เลยมองว่า 47 48 เนี่ยน่าเข้าละ โอเคผมอาจจะเบาหลอดตรงบริเวณนี้ไปก่อนนะครับขา buy เดี๋ยวผมตัด cut sell ทิ้งก่อนผม cut sell ทิ้งก่อน แล้วผม buy ต่อละผม buy ต่อละ สัก2ไม้แล้วกันตรงนี้ ใส่ไปเลยเดี๋ยวค่อย short สัก2ไม้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยช้อน ถ้าเกิดลงมาอีก แต่ SL เนี่ยน่าจะ2745นะ SL ที่2745นะใครที่ยังไม่มีออเดอร์ผมจะเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ถือไปสักอย่างน้อย50เอ้ย52 55พูดผิด55 2745ตั้ง SL ก่อน พอเข้าปุ๊บเท่านั้นแหละย่อ ไหม แต่ว่าตั้ง SL 2745ครับประมาณ400จุดเนาะ อ่ะตำแหน่งกำลังดีครับ48ตอนนี้ ไปได้เวลาพุ่งขึ้นแล้วจะไปก็ไปเลย ได้เวลาเดินทางพุ่งขึ้นแล้วขอสัก55ได้ไหม เพราะว่าเข้าประมาณ4 48 49เนาะ55ก็ประมาณ500จุด600จุด เขียวหน่อยแท่งเขียวหน่อยไปเร็วอีกนิดขออีกนิดเดียวสัญญาว่าจะปิดเลย สัญญาว่าจะปิดออเดอร์ อยากหนีละ โอ้ไม่มาฮะ 50.7 มาอยู่มาอยู่มาเร็วมาเร็ว เริ่มต่อรองละ53ไม่ถึงเดี๋ยวขอ52เริ่มต่อรองเริ่มต่อรอง เริ่มต่อรองราคา53ไม่ถึงขอ52ก็ได้มา เงี้ย ให้มันได้อย่างนี้สิ มาฟ้าละฟ้าละ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นะเตรียมยังเตรียมตัวยังทุกคน เตรียมตัวยัง เตรียมตัวกันหรือยัง จัดไป หนีฮะหนีแล้วครับ ปิดออเดอร์ฮะ ปิดออเดอร์หนีครับ พอละ เดี๋ยว4 ทุ่มลุยกันใหม่ฮะ ปิดออเดอร์หนีฮะใครเอาปิดออเดอร์กด9มาครับ ไม่เอาละ53ปิดออเดอร์ ปิดอ๋อปิดสิ เอา โอ้ เรียบร้อย ปิดออเดอร์ฮะ5253อะไรไม่เอาแล้วฮะ อึดอัด นานเหลือเกิน ขอส่งการบ้านก่อนละแก้ไม้มา ขอส่งการบ้านก่อนละ มา ขอส่งการบ้านหน่อยฮะ ใครที่ปิดกำไรแล้วครับ ใครที่ปิดกำไรแล้วขอส่งการบ้านหน่อยฮะ ผมบอกให้เข้า2ไม้มาเนาะ ตอนที่ออกมาตรงแถวเนี้ยฮะ ถ้าช้อนมาก็ อาจจะได้เยอะหน่อยถ้าช้อนมาแถว46ผมมีแค่49 47นะครับโอเคขอบคุณคุณมาร์กอ่ะโอ้ กลุ่มผมมาแล้วคนแรกกลุ่มอื่นยังไงอ่ะ วันนี้ขอแข่งกันได้ไหมใครส่งการบ้านทีมโค้ชฝั่งไหนมา ส่งการบ้านเยอะสุด นะเดี๋ยวผมจะไปใส่คะแนนไว้แล้วแจกของรางวัลไว้ตอนแบบรวบรวมอ่ะ ใครส่งการบ้านเยอะสุดอ่ะมาคุณมาร์คมากลุ่มผมมาละ1จากการบ้านอะไรก็ได้นะวันนี้ไม่ว่าจะเทรดอะไรก็ตามแต่นะครับขอแค่เป็นออเดอร์วันนี้นะครับส่งเข้ามาได้เลย นะครับ มาขอหน่อยขอหน่อยเร็ว ขอการบ้านหน่อยเร็วขอการบ้านหน่อยเร็ว ถ้ายังปิดไม่ทันรอกลับไปที่51อีกรอบก็ได้นะครับ มาทีมผมมา1แล้วคุณมาร์คทีมผมมาอีกแล้วคุณมาร์ค คุณมาร์คมาแล้ว1อ่ะมีใครอีกในทีมผม คุณปานมาย่างเร็วคุณแคทมาแล้ว1อ่ะทีมผมทั้งนั้นเลย ทีมอื่นยังไงทีมโค้ชบูมโค้ชมีนาโค้ชอีต้ายังไงฮะ มาเร็วมาเร็ว คุณนายโอเคคุณนายทีมไหนคุณโค้ชมีนาใช่ไหมมาเร็ว เดี๋ยวนับแต้มกันแล้วมาเร็ว อย่าลืมไปส่งในห้องตัวเองกันด้วยนะ ส่งอวดแบ่งปันการบ้านกับคนในกลุ่มในทีมด้วยนะถ้าเกิดว่าได้เข้ากลุ่มแล้วนะครับโค้ชมีนาตอนนี้เราแจ้งแล้วนะว่าเขายังไม่ได้รับคนเข้ากลุ่มนะเขา คือตอนนี้โค้ชมีนาเขาย้ายที่อยู่นะครับ เขาก็เลยวุ่นวายการย้ายของนิดนึงอ่ะมัน51แล้วเร็วปิดทันก็ปิดนะฮะ3ท่านแล้วมาเร็ว การบ้านหน่อยเดี๋ยว4 ทุ่มเราลุยกันต่อนะครับว่ามันจะมีโอกาส ไปทางไหนต่อตอนนี้เราตัดกำไรก่อนนะฮะ เห็นไหมคุณก้อง ทีมผมว่าไงคุณก้อง คุณก้องคุณปานได้เทรดไหม ขอส่งการบ้านหน่อยแล้ว โอเคนี่มาแล้วทีมผมมาเยอะว่ะ ทีมผมมาเยอะว่ะทีมคุณกีตาร์ว่าไง มีใครทีมคุณกีตาร์อีกยังไม่เห็นฝั่งคุณกีตาร์เลย คุณเบียร์คุณเพชรว่าไงฮะ ตัวแบกตัวแบก นี่คุณเบียร์มาแล้วคุณเบียร์มาแล้ว <laughs> คุณเบียร์มาแล้ว ฝั่งโค้ชบูมนี่น่าจะ มีส่งมาบ้างไหมคุณณัฐกิจ คุณณภัทร คุณณภัทรว่าไง อย่าให้โค้ชบูมน้อยหน้าฮะ สักหนึ่งสักหนึ่งฮะคุณณภัทร 52แล้วฮะ52 53แล้วเนี่ย ใครปิดไม่ทันตอนนี้ทันนะฮะใครปิดไม่ทันทันนะครับตอนนี้ คุณก้องเยี่ยมครับคุณก้องมาแล้วคุณก้องเดี๋ยวผมรับเข้ากลุ่มก่อนเนาะ ผมยังไม่ได้รับเข้ากลุ่มเลยทีมเบคโอเค อย่าลืมเข้าไปแชร์นะครับคุณก้องขออย่างเดียวนะครับเข้ากลุ่มมาเนี่ยผมมีคำถามประจำกลุ่มก็คือให้คุณก้องแนะนำตัว นะครับ เล็กน้อยว่าชื่ออะไรอะไรเงี้ยคือ ชื่อเล่นที่อยากให้เรียกนะครับอันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะแล้วก็ อยู่จังหวัดไหนนะครับอยู่จังหวัดไหนมาเข้ากลุ่มได้ยังไงมีเป้าหมายกลุ่มต้องการอะไรบ้างนะครับก็คือเรา พิมพ์คุยแบ่งปันในนี้ให้หน่อยนะทุกคนจะได้รู้จักคุณก้องนะครับก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันนะครับเราจะได้รู้จักกันไว้นะครับเดี๋ยวผมแท็กคำถามไว้ให้คุณก้องได้ตอบนะครับรบกวนหน่อยนะ ขอบคุณมากกันบ้านอุ้ยกลุ่มผมมาเต็มเลยคุณภัทรมาแล้วนี่ ตัวแทนฝั่งโค้ชบูมมาเยี่ยมฮะ ติด sell เหมือนผมเลยแล้วก็แก้มานะ <laughs> คุณจะเห็นว่าผมมี sell อยู่ก่อนหน้าใช่ไหมตรวจข่าวแล้วมันผมตัดไปเลยแล้วก็เข้าใหม่ แก้ buy มานะครับเยี่ยมมากคุณภัทร อ่ะ โอ้คือทุกโค้ชเนี่ยทุกกลุ่มเนี่ยมีการบ้านกันหมดเนาะมากน้อยเนี่ย ผมขอขิงแล้วกันว่ากลุ่มผมเนี่ยมีเยอะสุดตอนนี้ <laughs> ขอบคุณคุณแคทนะครับคุณแคทคุณมาร์คแล้วคุณก้องนะฮะที่ส่งการบ้านมาครับฝั่งกลุ่มผมนะ วันนี้ผมได้ขิงแล้ว คุณปานอีกคนนึงอ่ะคุณปานอีกคนนึงโอ้ กลุ่มผมนี่มันสุดยอดจริงๆนะฮะขิงกันครับขิงกัน คุณมินนี่ก็มาแล้วคุณมินนี่ฝั่งโค้ชมีนาหรือเปล่า คุณมินนี่โค้ชมีนาโอเคเยี่ยมฮะ โอ้ยแต่ละนักเรียนแต่ละคนนะครับไม่ธรรมดานะฮะ อดทนกันดีมากนะครับอดทนฟ้าได้5 นาทีปิดเลยครับอดทนแดงมาครึ่งชั่วโมงครับ มันลีลาฮะ มันลีลาครับ ทีมทนฟ้า5 นาทีทนแดงครึ่งชั่วโมงครับ แต่เราแผนทนแดงเราไม่เกิน SL ไงส่วนแผน TP เราค่อยๆเลื่อนลงมานะฮะจาก55เหลือ53 53เหลือ52 52เหลือ51เป็นไงล่ะ อยากให้เลื่อน SL แบบนี้บ้างเปล่า SL เลื่อนออกฮะเลื่อนออกไปเรื่อยๆนะครับพอมันใกล้ถึงเลื่อนออกเลื่อนออกนะฮะ กำไรก็พอแล้วใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวรอ4 ทุ่มเพราะว่าเอาจริงนะถ้า4 ทุ่มมันคาดการไว้แย่อย่างเงี้ยผมก็น่าจะถือต่อแต่4 ทุ่มมันคาดการไว้ดีเพราะมันหลีกเลี่ยงก่อนนะเข้าใจเนาะใครเข้าใจคนหนึ่งหน่อย เดี๋ยว4 ทุ่มอีกรอบแล้วกันเนาะ